ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน มีญาติโยมก็มากันเยอะเลยนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ก็เป็นวันที่เราชาวพุทธได้มีโอกาส เข้าวัดฟังธรรม เนื่องในวันคล้ายวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งการแสดงโอวาทปาติโมกข์นั้นก็เป็นการแสดงธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำ อุโบสถของพระภิกษุทั้งหลาย ก่อนที่พระองค์จะประทานอนุญาตให้พระภิกษุได้ยกอาณาปาติโมกข์ขึ้นแสดง การแสดงโอวาทปาติโมกข์เนี่ยพระองค์ก็เป็นผู้แสดงเองนะตั้งแต่ วันขึ้น15ค่ำเดือน3นี่ก็เป็นครั้งแรกนะพระองค์แสดงที่วัดเวฬุวัน ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่มีความสำคัญ ในการ เข้ามาประชุมกันของพระภิกษุ พระภิกษุในกลุ่มของ นะ ชฎิลสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวาร และก็พระสารีบุตร พร้อมทั้งบริวาร ก็มาร่วมกันนะประมาณ 2,500 นะซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน3ภิกษุทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นผู้ที่พระองค์ประทานการบวชให้จะเรียกว่าเอหิภิกขุ และแต่ละรูปแต่ละรูปที่มานั้นก็เป็นผู้ที่ได้อภิญญา6ได้อภิญญาอันเป็นโลกิยะ5ประการและก็ได้อภิญญาอันเป็นโลกุตระ1ประการ ก็คืออาสวัคยญาณ ส่วนปัญญาที่เป็นอภิญญาที่เป็นโลกิยะก็มีตาทิพย์หูทิพย์รู้จิตผู้อื่นระลึกชาติได้ นะแล้วก็มี การ รู้จุติอุบัติของสัตว์ทั้งหลายนะ ฉะนั้นเกี่ยวกับอภิญญาที่เป็นโลกิยะพระองค์จะอุบัติเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม ผู้ใดก็ตามที่สามารถเจริญรูปฌานอรูปฌานและก็มีการฝึกหัด ทำให้อภิญญาจิตเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่บวชเข้ามาในพระธรรมวินัยนี้ หรือในลัทธิ ศาสนาคำสอนอื่น ก็สามารถทำได้ทั้งสิ้น แต่อาสวัคยญาณกล่าวคือโลกุตระอภิญญาเนี่ยจะมีแต่ใน พุทธุบาทการนี้เท่านั้นจะมีในพระศาสนานี้เท่านั้น หรือถ้าหากว่าพระเจ้าไม่อุบัติเกิดขึ้นบุคคลที่สามารถทำอาสวัคยญาณให้เกิดขึ้นเป็นไป ด้วยพระองค์เองก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมรู้ว่า ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นสามารถรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ออกไปจากวัฏทุกข์ได้ พระองค์ก็ได้ นำหลักการเกี่ยวกับข้อประพฤติปฏิบัติมาแสดงเป็นโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ทรงละอยู่โอวาทปาติโมกข์เนี่ย ทุกคนทุกท่าน ที่เป็นชาวพุทธก็มักจะได้ยินได้ฟังหรือบางคนบางท่านก็สามารถ ทรงจำได้นะสวดสาธยายได้ ทั้งภาคภาษาบาลีทั้งคำแปลนะเพราะว่าคนไทยของเราก็จะนิยม เอามาสวดในวันสำคัญสำคัญหรือเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญกุศลที่มีการ สวดสาธยายกันเป็นหมู่เป็นคณะ นั้นใจความของโอวาทปาติโมกข์นะที่ ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังมันจะมีความต่างกันนะ ถ้าใครเรียน นะบาลี หลักสูตรบาลีเนี่ยนะ โอวาทปาติโมกข์เนี่ย จะขึ้นต้นด้วยคำว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง อันนี้อยู่ในขุททกนิกายธรรมบท แต่ถ้าหากว่าไปอ่านในทีฆนิกาย จะขึ้นต้นด้วยคำว่าขันตีปรมังตโปติติขา ไม่เหมือนกันนะฉะนั้นถ้าหากว่า บางคนบางท่านไปเจอโอวาทปาติโมกข์ขึ้นต้นด้วยคำว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง ก็ขอให้ทราบว่าอยู่ในขุททกนิกาย ธรรมบท ถ้าหากว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าขันตีปรมังตโปติติขาก็อยู่ในทีฆนิกาย แต่เนื้อความก็เป็นไปโดยทำนองเดียวกัน คำว่าสัพพปาปัสสะเนี่ยการไม่กระทำบาปทั้งปวงคืออย่างไร ก็คือการที่ระวังจิตใจของเราไม่ให้เกิดบาปอกุศล จับตั้งแต่ขั้นของกิเลส และก็ขั้นของกรรมกรรมบทเป็นไปตามลำดับ เพราะว่าในพระธรรมวินัยนี้เนี่ยเป็นไปโดยเหตุโดยผล การที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมหรือได้มีโอกาสเจริญกุศล อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ในขณะที่กุศลเกิดขึ้นอกุศลก็ไม่เกิด กุศลที่เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ย มันเป็นปฏิปักษ์กับอกุศล มันทำหน้าที่ละอกุศล แต่ในคราวใดก็ตามที่อกุศลเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยแม้มันจะเป็นปฏิปักษ์กับกุศลก็ตามแต่ว่ามันไม่มีหน้าที่ละ อย่างโยมอ้วนเป็นทหารกับผู้ก่อการร้ายเนี่ย ผู้ก่อการร้ายเกิดขึ้นมาเพื่อกำจัดทหาร หรือทำลายทหารหรือว่าทหารเนี่ยเพื่อป้องกัน การ เข้ามาทำให้อธิปไตยของประเทศชาติเสียหายเราก็มีการป้องกัน ทหารเกิดมาเพื่อป้องกันใช่ไหม ไม่ใช่ผู้ร้ายหรือผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันมากำจัดทหารนะแต่ตรงไหนมีทหารถ้าหากว่าผู้ก่อการร้ายหรือผู้ที่จะ ทำให้เกิดความเสียหายโดยที่ตนเองไม่มีใครมาขัดขวางก็ต้องทำ โดยประการที่ไม่มีทหารอยู่ในที่นั้น ตำรวจก็มีหน้าที่จับผู้ร้ายจับโจร ถ้าหากว่าตำรวจทำหน้าที่จับโจรจับผู้ร้าย ตรงไหนก็ตามที่มีตำรวจถ้าหากว่าโจร มีอยู่ในที่นั้นก็จะถูกตำรวจจับ ทำให้ตนเองได้สูญเสียอิสรภาพอาจจะถูกลงโทษลงทัณฑ์จำคุกหรืออะไรก็แล้วแต่ ตามแต่ความผิดนั้นๆ แต่ถ้าหากว่าตรงไหนมีโจรเนี่ย มีตำรวจไหม ถ้าหากว่าโจรมันไม่อยากถูกตำรวจจับมันก็ต้องไปทำโดยประการที่มันจะไม่มีตำรวจจับนะแต่โจรไม่ได้มีหน้าที่กำจัดตำรวจ มีแต่ทำยังไงก็แล้วแต่ที่ตนจะทำโจรกรรมแล้วก็หลบตำรวจให้ได้ แม้ตรงนั้นจะไม่มีโจรไม่มีตำรวจก็ตาม นะ ก็เป็นอันบ่อยรู้ว่าโจรเนี่ยมันมีไม่ใช่มีขึ้นมาเพื่อกำจัดตำรวจ แต่ตำรวจมีก็เพื่อที่จะป้องกันป้องปรามโจรแล้วก็จับโจร กุศลก็โดยประการนั้นโยมเกิดขึ้นมาเพื่อ กำจัดกิเลสกำจัดบาปอกุศล มีการกำจัดแบบชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะที่เรียกว่าตทังคะประหาร มีการกำจัดโดยการข่มไว้ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานแต่ไม่ได้เป็นการทำลายโดยเด็ดขาด เรียกว่าวิกขัมภนะประหาร เป็นการกำจัดโดยประการที่กิเลสนั้นๆไม่สามารถเกิดขึ้นสัมปยุตกับจิตได้อีกเรียกว่า สมุจเฉทประหารนี่การละ อกุศลเนี่ยละเป็น ไปโดยลักษณะแบบนี้ และการไม่กระทำบาปทั้งปวงเนี่ยเมื่อไม่กระทำบาปทั้งปวงแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่า อยู่แบบนั้นต้องมีการเจริญกุศลให้เกิดขึ้นด้วย เมื่อวานนี้มีญาติโยมถามมาว่า ในขณะที่หลับสนิทเกิดศีลได้หรือไม่ ในขณะที่หลับสนิทเนี่ยตอนนั้นไม่ได้กระทำทั้งบาปไม่ได้กระทำทั้งบุญนะเพราะจิตใจของบุคคลนั้นเป็น ชาติวิบาก ภาษาพระเรียกว่าภวังคจิต ภวังคจิตเนี่ยเป็นองค์แห่งภพ ในคราวใดก็ตามที่ไม่มีการเกิดขึ้นรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่อาศัยทวารเป็นไป ในคราวนั้นภวังคจิตมันก็จะเกิดขึ้นอาศัยหทัยวัตถุ บุคคลนั้นๆก็จะถึงความหลับ ถ้าหากว่าภวังคจิตของผู้ใดเป็นไปนาน เกิดดับเกิดดับเกิดดับสืบต่อกันไปนานพวกนี้หลับลึก ใครไปปลุกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะตื่นหรอกภาษาบ้านเราเรียกว่าขี้เศร้านะขนขี้เศร้าเพราะว่าภวังค์เป็นไปมาก ถ้าหากว่าใครก็ตามหลับง่ายโยมนะแสดงว่าภวังค์เนี่ยเป็นไปมาก แต่ถ้าใครหลับยากแสดงว่าภวังค์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วมันก็ขึ้นวิถีเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างแล้วแต่การใส่ใจ นั้นในคราวที่หลับนะ จิตที่ทำให้เกิดความหลับ ถ้าคนเราเนี่ยก็จะมีจิตอยู่9ประเภทนะมหาวิบากจิต8กับอุเบกขาสันติรณกุศลวิบากจิต1อันนี้ก็จะยากสำหรับผู้ที่ไม่ได้เรียนอภิธรรมมา เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามในขณะที่หลับเนี่ยจิตมันก็ทำหน้าที่ของมันนะมีการ รับรู้อารมณ์เหมือนกับปฏิสนธิตอนที่เกิดขึ้นครั้งแรก งั้นตอนที่หลับ เราทำบาปไหมตอนที่หลับหลับแบบไม่ฝันนะ ไม่ได้เป็นบาปอะไรเพราะมันเป็นชาติวิบาก ทำบุญไหม ก็ไม่ชื่อว่าทำบุญนะ ไม่มีทั้งบุญทั้งบาปเกิดขึ้นแต่ในขณะนั้นก็ไม่ชื่อว่าเป็นการละกิเลสแต่อย่างไร บาปไม่เกิดขึ้นก็จริงอยู่แต่ไม่ชื่อว่าเป็นการละกิเลสเพราะชาติวิบากไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับกิเลสไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับอกุศล ฉะนั้นการ ไม่กระทำบาปอกุศลแล้วมันจะเป็นบุญขึ้นมาเลยเองนั้น ยังไม่ใช่ฐานะจะต้องมีการบำเพ็ญ ทำบุญให้เกิดขึ้น ฉะนั้นพระองค์ก็เลยตรัสว่า กุศลสะอุปสัมปทา หรือกุศลสูปสัมปทา ถ้ากุศลสะอุปสัมปทาเนี่ยนักเรียนบาลีก็จะรู้ว่าไม่ได้ทำสนธิใช่ไหม ถ้าเป็นกุศลสูปสัมปทาก็เป็นการทำสนธิระหว่างศัพท์สองศัพท์ การยังกุศลให้ถึงพร้อมการทำกุศลให้เกิดขึ้นเป็นไป ถ้าเป็นพระภิกษุก็ตั้งแต่บวชละโยม ตั้งแต่บวชก็เจริญสมณธรรมจนกระทั่ง สามารถกระทำ อริยมรรคให้เกิดขึ้นเป็นไป จับตั้งแต่การเจริญกุศลขั้นทานศีลภาวนา ไปจนกระทั่งกระทำอรหัตตมรรคให้เกิดขึ้นเป็นไป เมื่อใดก็ตามที่ใครกระทำอรหัตตมรรคให้เกิดขึ้นเป็นไปผู้นั้นชื่อว่ายังกุศลให้ถึงพร้อมแบบ ขีดสุด เพราะหลังจากอรหัตตมรรคเกิดขึ้นดับไปก็จะเป็นอรหัตผล อรหัตผลชื่อว่าสจิตตปริโยทปนัง การทำให้จิตของบุคคลคนนั้นผ่องแผ้วไม่มีกิเลสเกิดขึ้นอีกต่อไป ในขณะที่อรหัตมรรคเกิดขึ้นเป็นการละกิเลสครั้งสุดท้ายที่เป็นอนุสัยกิเลส กิเลสที่ถูกละไปนั้นจะไม่เกิดขึ้นสัมปยุตกับจิตใจของบุคคลนั้นอีกและหลังจากนั้นบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระอเสขบุคคล เป็นพระอรหันต์เป็นพระขีณาสพ การดำเนินชีวิตของท่านก็จะเป็นไปด้วย จิตอยู่สองประเภท วิบากกับกิริยา ไม่ จิตที่เป็นกิริยาไม่ยังวิบากให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ถ้าเกิดว่า พระองค์แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์การแสดงธรรมของพระองค์สักแต่ว่าเป็นกิริยาการแสดงไม่มีผลต่อไปในอนาคต แต่ถ้าหากว่าตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล กุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลให้มีวิบากเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า ฉะนั้นในวันขึ้น15ค่ำเดือน3นะก็เป็นวันที่พระองค์ประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งโอวาทปาติโมกข์นี้นะท่านบอกว่า คำสอน แบบนี้เนี่ยเป็นคำสอนของพุทธะ คำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นอนุพุทธะกล่าวคือสาวกของพระองค์เวลาที่จะบอกกล่าวสอนก็จะสอนในลักษณะนี้ ไม่ให้ทำบาป แล้วก็ให้ทำกุศลแล้วก็ชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว และก็มีการบอกกล่าวสอนว่าใครควรทำอย่างไรตามหน้าที่ของตนของตน งั้นในส่วนเบื้องต้นจับตั้งแต่ พรรษาแรกผ่านไปก่อนจะเข้าพรรษาที่สองในวันขึ้น15ค่ำเดือน3เนี่ยหลังจากที่พระองค์ จำพรรษาอยู่ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็แสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้องและมาตามลำดับจนกระทั่ง มาอยู่ที่เมืองราชคฤห์ วันนั้นเป็นวันที่ทีฆนขะปริพาชกได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า เนื่องจากว่า บุคคลผู้ เป็นญาติของท่านคือสารีบุตร ก่อนหน้านั้นพระสารีบุตรเถระเนี่ยยังไม่ได้บวชเข้ามาในพระธรรมวินัยนี้ เป็นลูกของผู้มีทรัพย์ เป็นกหบดี เป็นผู้ที่มีคนนับหน้าถือตาไปไหนมาไหนก็ไปกับพร้อมกับบริวาร และ เมื่อได้มีโอกาสบวชในส่วนเบื้องต้นก็บวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก เรียนจนจบลัทธิของอาจารย์ก็ไม่เห็นว่า อาจารย์จะสามารถแนะนำบอกกล่าวให้ประพฤติปฏิบัติกระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง ก็เลย ทำกติกากับเพื่อนแสวงหาโมกขธรรมเพื่อนก็คือโกริตะ จนกระทั่งได้พบพระอัสสชิเถระ และก็ได้ฟังธรรมในสำนักของพระเถระเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคล และภายหลังตนเองก็ได้นำธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนั่นแหละกล่าวแก่สหายนะคือโกริตะ ฟังธรรมแล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคล ต่อมาก็ไปชวนอาจารย์เพื่อที่จะไปบวชใน สำนักของพระผู้มีพระภาค แต่อาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ไม่ยินดีโยม และประโยคเด็ดที่อาจารย์ถามลูกศิษย์นะระหว่างคนโง่กับคนฉลาดเนี่ยใครมากใครน้อยกว่ากัน ลูกศิษย์ตอบว่ายังไง คนโง่มากกว่าคนฉลาดน้อยกว่า งั้นคนฉลาดก็ให้ไปหาสมณโคดมคนโง่ก็ให้มาหาเรา งั้นโยมอย่าคิดว่าคนนับถือศาสนาพุทธจะเยอะนะ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนด้วยเหตุด้วยผล สอนเรื่องกรรมเรื่องวิบากแต่มันจะมีเหตุมีผลไม่ให้เชื่อกรรมอย่างเดียวไม่ใช่เอะอะอะไรก็ลงไปที่กรรมอย่างเดียวนะมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่จะทำให้ผลในอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกรรมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าโยมขับรถมาที่ตลาดหัวหินนะ มีรถฝ่าไฟแดงชนคนตาย ถ้ามีคนมาถามว่าไอ้เจ้าหมอนี่ตายเพราะอะไร โยมคงไม่บอกว่ากรรม มันกรรมของมัน โยมก็ต้องบอกว่ายังไง รถชนมันตาย แสดงว่ามันมีเหตุมีปัจจัยแต่อย่างไรเสียปฏิเสธกรรมไม่ได้ เพราะกรรมจะเป็นตัวทำให้สัตว์มีอายุสั้นอายุยืนนานหรือทำให้ได้รับความสุขความทุกข์ความผิดแปลกแตกต่างที่ เป็นไปตามอานุภาพของกรรมนั้นๆแต่มันจะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่สามารถรู้ได้ง่ายทำความเข้าใจได้ง่ายเราก็ต้องกล่าวถึงสิ่งนั้นแต่เมื่อพูดถึงทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยจะหลีกเลี่ยงจากกรรมไม่ได้ อย่างเช่นโยมนั่งนานเนี่ยเหน็บกิน ถ้ามีใครเขาถามว่าเอาเป็นยังไงเมื่อยไม่เมื่อยโอ้ยเหน็บชา เป็นไงนั่งนานใช่ไหม มีใครบอกไหมว่าเวลาเขาถามแล้วเหน็บชาบอกว่ากรรมส่งผล มีใครบอกไหม ไม่มีใครบอกนะแต่ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเหน็บชานู่นนั่นนี่เนี่ยทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นมันเป็นผลของอกุศลกรรม มันเป็นชาติวิบาก ชื่อของมันก็ยาวนิดหนึ่งนะทุกขสหคตกายวิญญาณจิต เนี่ยเป็นจิตที่เกิดขึ้นพร้อมกับทุกขเวทนาที่เป็นผลของอกุศลกรรม แต่ถ้าเราพูดแบบนั้นไปนะเขาก็จะ ไม่เข้าใจบางทีก็คิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องเหตุผลอย่างอื่นอะไรก็โยนให้กรรมอย่างเดียวโยนให้กรรมอย่างเดียวเป็นมิจฉาทิฏฐิได้นะถ้าโยนให้กรรมอย่างเดียวนะลัทธิเชื่อกรรมอย่างเดียว ฉะนั้นในธรรมวินัยนี้พระองค์ก็เลยประทานโอวาทปาติโมกข์ประทานมาประมาณ20 ปีโยมในปฐมโพธิกาล ทุกครั้งที่มีการลงฟังพระปาติโมกข์พระองค์จะแสดงโดยพระองค์เอง แต่เมื่อมีพระภิกษุบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้มากขึ้นมากขึ้น บางรูปบางท่านก็ทำผิดศีลขั้นทำให้เกิดความเสียหาย ก็คือต้องอาบัติปาราชิก และอยู่ในสมาคมอยู่ในบริษัทนั้น เมื่อถึงวัน อุโบสถ ก็จะมีการทำปาติโมกข์ในครั้งที่พระองค์ประทับอยู่ที่บุพพาราม พอถึงวันแสดงโอวาทปาติโมกข์ พุทธบริษัทกล่าวคือภิกษุบริษัทเนี่ยก็มาฟังโอวาทปาติโมกข์แต่ปรากฏว่าพระองค์ประทับนิ่งอยู่ไม่แสดงอะไร พระอานนท์ก็ บอกหลายครั้ง จนครั้งที่สามนะ พระองค์ก็เลยบอกว่าบริษัทไม่บริสุทธิ์ และพระองค์ก็งดการแสดงโอวาทปาติโมกข์ตั้งแต่ตอนนั้น และประทานอนุญาตให้พระภิกษุแสดงอาณาปาติโมกข์ แบบสวดสาธยาย ภิกขุปาติโมกข์จนถึงปัจจุบันโยมอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเป็นวัน ปาติโมกข์คือเป็นวันอุโบสถที่พระภิกษุจะต้องกระทำปาติโมกข์ อยู่รูปเดียวก็ต้องทำปาติโมกข์ต้องลงอุโบสถทำอุโบสถแต่มีวิธีที่ต่างออกไป อยู่สองรูปสามรูปก็ต้องทำอุโบสถอยู่สี่รูปก็ต้องทำอุโบสถฟังพระปาติโมกข์ ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ฝ่าฝืนจงใจที่จะไม่กระทำปาติโมกข์มีโทษอีกนะ โทษในทางพระวินัยนี้เรียกว่าอาบัติมีโทษที่ทำให้พระภิกษุรูปนั้น ไม่สามารถเจริญสมณธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ถ้าหากว่ายังไม่กระทำคืนให้ถูกต้องเจตนาที่ล่วงละเมิดนั้นก็กั้น การไปสวรรค์ เป็นเรียกว่าอาณาวีติกมันตรายอันตรายที่เกิดจากการก้าวล่วงพระอาณาของพระผู้มีพระภาค ฉะนั้นหลังจากที่พระองค์เลิกแสดงโอวาทปาติโมกข์พระองค์ก็อนุญาตให้พระภิกษุแสดงอาณาปาติโมกข์ อาณาปาติโมกข์ มีตั้งแต่สิกขาบท จำนวน นิดหน่อยไม่มาก จนกระทั่งบางคราวเนี่ยได้กล่าวไว้ในพระสูตรนะว่าสิกขาบท150 150คือในช่วงนั้นพระองค์บัญญัติมา150แต่ภายหลังมาก็บัญญัติเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวมทั้งอธิกรณสมถะแล้วก็227ฉะนั้นสิกขาบทไม่ใช่บัญญัติทีเดียว227ไม่ใช่บัญญัติทีเดียว150แต่บัญญัติไปทีละครั้งทีละครั้งตามเหตุปัจจัยนั้นๆอย่างเช่นว่าถ้ายังไม่มีการ กินข้าวเย็นและถูกตำหนิ การบัญญัติห้ามฉันข้าวเย็นก็ยังไม่เกิดขึ้นอย่างนี้พอมีพระฉันข้าวเย็นตอนนั้นพระเด็กน้อยไปฉันข้าวอายุน้อยๆแต่บวชเป็นพระ นะเพราะว่ายังไม่มีสิกขาบทห้ามบวช เด็กอายุต่ำกว่า20ก็บวชเด็กเพราะเด็กเนี่ย แกไปเที่ยว ที่ยอดเขาเนี่ยเขาคิชกูฏ ญาติญาติเห็นก็เอาอาหารมาเลี้ยงก็ฉันกันเต็มที่ฉันแล้วก็นึกถึงเพื่อนน่ะห่อกลับมา ฝากเพื่อนที่วัด เพื่อนก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาไปฉันข้าวตอนนี้เอ้าพวกท่านฉันข้าวตอนเย็นเหรอ ก็เรื่องตำหนิเรื่องนั้นก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาคพระองค์ก็ตรัสประชุมสงฆ์สอบถามข้อเท็จจริงและก็บัญญัติห้ามเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามเหตุการณ์ในยุคสมัยนั้นๆไม่ใช่ เหมือนเรา ที่มัน รัฐธรรมนูญนะ มาทีเดียว มาเป็นฉบับเป็นฉบับเลย การบัญญัติสิกขาบทของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้นโยม ไปทีละข้อทีละข้อตามเหตุตามปัจจัยฉะนั้นบางช่วงมีไม่ถึง150บางช่วงก็เกิน150และก็มีจนกระทั่งพระองค์บัญญัติครั้งสุดท้ายตอนไหนก็จบที่220ข้อบวกอธิกรณะอีก7ก็เป็น227ฉะนั้นปาติโมกข์เนี่ยมีอยู่2อย่าง1โอวาทปาติโมกข์พระองค์แสดงด้วยพระองค์เองสาวกไม่ได้แสดง2อาณาปาติโมกข์สาวกแสดงหลังจากที่พระองค์เลิกแสดงโอวาทปาติโมกข์ฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันโอวาทปาติโมกข์เราท่านทั้งหลายเมื่อได้ระลึกนึกถึงคำสอนของพระองค์ ก็เป็นผู้ งดเว้นจาก การกระทำบาปอกุศลแล้วก็ทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ฝากคำของ โยมท่านหนึ่ง เป็นโยมที่ชอบดื่มเหล้าโยมแล้วก็มาสอนอาตมาตอนอาตมาบวชใหม่ๆ ท่านรู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม อาตมาก็บวชใหม่ไง และโยมท่านนี้เคยเป็นเจ้าวาดมาก่อน แต่พอสึกไปไม่ทราบเป็นยังไงนะแกเป็นคนเมาแบบน่าจะชดเชยตอนที่บวชหรือยังไงก็ไม่ทราบเมาแต่ธรรมะของแกก็มีอยู่ในใจนะ ท่านพระองค์สอนอยู่3อย่าง อย่าจงจง โยมฟังแล้วงงไหมนี้ ว่าคำสอนของขี้เมา อย่าจงจงอาตมาก็งงนะแกอธิบายนะอย่าคืออย่าทำบาปทั้งปวง จงจงทำกุศลให้ถึงพร้อม จงอีกจงหนึ่งคือจงชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วทั้งที่แกเมานะแต่แกก็สอนได้ ฉะนั้นเราต้องแยกระหว่างคำสอนกับคนที่สอน ถ้าเรารู้ว่าคำสอนนั้นมีประโยชน์เราก็ปฏิบัติตามได้ฉะนั้นในปัจจุบัน โยมอาจจะเห็น สิ่งต่างๆที่ทำให้เราเกิดความเสื่อมศรัทธาจากพระศาสนาให้เรายึดเอาคำสอนอย่าไปแตะบุคคลถ้าแตะบุคคลศรัทธาของเราอาจจะเสียหายได้ให้กลับไปที่พระรัตนตรัยเป็นสำคัญ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาเจริญกุศลณสถานที่แห่งนี้โดยการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้าง หรือเจริญภาวนาตามกาลอันควรบ้างก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ มีโยมจะถวายสังฆทานนะเด็กญาติโยมทั้งหลายตั้งใจ กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ โยมนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมตั้งใจ